พี ดี ไอ ที่ไหนก็ไม่มีที่นี่หนึ่งเดียวในไทย process พี ดี ไอ กระบวนการขั้นตอนสุดท้ายตามใจลูกค้าผลิตออกไปแล้ว ลูกค้าอยากได้ใหม่อยากเปลี่ยนแปลงเราจัดให้ นี่คือ Honda Civic ใส่ล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า รอรอแบบนี้ไปให้ พี่เขาบอกว่าขอลายใหม่ผมชอบลายนี้นะครับขอบ สิบแปด อยากใส่สปริงนะครับอยากเปลี่ยนสีน็อตล้อเราใส่ให้ครบกับ สอง สาม ห้า สี่ สิบ สิบแปด นะครับนะครับล้ออาทูก้านวายชุดนี้เดี๋ยวถูกจัดให้ดูสภาพคันนี้เราบอกว่าเราแต่งไปสวยแล้วนะท่อคู่ล้อแบบนี้โรดโรดโหดโหดแบบนี้นะครับ นะฮะลูกค้าบอกเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนใหม่หน่อยนะครับอ่ะเนี่ยฮะเนี่ยรอรอแบบนี้ลูกค้าอยากได้เปลี่ยนให้ใหม่เราจัดให้นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูเทียบเลยนี่รอที่ลูกค้าต้องการอ่าพี่ยกขึ้นนิดนึงครับเสมอเลยเป็นไงฮะสิ่งที่พี่ต้องการรอทำให้ยกขึ้นนิดนึงโอ้โหนั่นนะพี่สิ่งที่พี่ต้องการยกขึ้นนิดนึงอ่าพี่ยกยกขึ้นหน่อยอ่ายกไปก่อนพี่ยกไปก่อนอ่าเห็นไหมฮะสิ่งที่ลูกค้าต้องการแต่ที่เขาหนักอยู่ลูกค้าไม่ต้องการแต่ผมต้องการให้เขาหนักไปก่อนฉะนั้นถ้าพี่อยากได้แบบนี้ผมจัดให้อย่าเพิ่งวางพี่ยกไว้ก่อนยกไว้ก่อนอ่ายกไว้ยกไว้ลูกค้าไม่ต้องการแต่ผมต้องการยกไว้พี่อยากได้แบบนี้ผมจัดให้นะคันนี้ลูกค้าจะรับจริงๆผมเปลี่ยนให้แบบนี้เลยครับ พี ดี ไอ กระบวนการขั้นตอนสุดท้ายรถจะผลิตไปแล้วผมก็เปลี่ยนให้อย่าเพิ่งวางนะพี่ผมก็เปลี่ยนให้เลยนะครับพี่เปลี่ยนให้พี่แบบนี้ตามที่พี่ต้องการพี่อย่าวางนะเดี๋ยวยางลูกค้าไปลอยยกมาวางคืนที่ตรงนี้พี่ยกมาวางคืนที่ได้ใครอยากได้แบบนี้มาที่นี่ตีจัดให้ พี ดี ไอ กระบวนการสุดท้ายที่นี่ทีเดียวอ่าวางได้ครับอย่าให้ของเขาไปลอยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยครับจัดให้ครับพี่รอรับได้เลย